สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาไต่ rank กันค่ะทุกคน มามามา เฮ้ย ขอ สี่ศูนย์ เหมือน อี พี เราได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ เฮ้ยหลัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าทำเพื่อนฉัน เฮ้ย โอ้โห โอเคเลิศ งงใจมาก สู้เขาไม่ได้เขาอุตส่าห์ไม่ใช้ปืน มารอบที่สอง อ๋อ อันนี้ก่อนละกัน มา ไปค่ะ ต้องบุก ต้องบุก เราต้องบุก โทษทีค่ะ อยู่ในหน้า อยู่ในหน้า อุ๊ย เกือบไปแล้ว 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 ไปที่อื่นก่อน เดี๋ยวค่อยหนีไปตั้งหลัก โอเค เฮ้ย ใครยิงฉันน่ะ อุ๊ย เก็บของก็ได้ไหมอะ อยากได้ อ๋อ โอเค ไม่มี โอ๊ย นึกว่าศัตรู อุ๊ย เงียว สุดยอด มันต้องอย่างนี้สิคะ มา รอบที่สามค่ะ เอาปืนนี้แล้วกัน โอเคพอดีเลย พร้อม ไปจ้า โอ้ มาทางนี้กันหมดเลย จะเป็นอะไรไหม จะเป็นไรไหม ถ้าฉันจะไปทางนี้ ร้องเพลงซะแล้ว อยู่ในกัน อันแน่ อุ๊ย เห็นฉันไหมเนี่ย อุ๊ย เราเห็นฉันไหม ฉันช่วย อุ๊ย โอ้โห จบละ ฉันโง่เอง ฉันขอโทษ
Hooray! That was fast!
ฉันต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย ที่ฉันโง่เอง เกือบดีแล้วเพื่อนบอก ไปค่ะ มา มันต้องสูสีใช่ไหม ดึงดึงดึง อุ๊ย ซอยข่อยแน่ โอ้ยเขาไม่ตรงนี้เร็วจัง เฮ้ย โอ้ my god นายทำดีแล้วนาย สองสองเท่ากันอีก อืม เหลือไว้ เหมือนยิ่งเล่นยิ่งกากลงทุกคน โอ้โอ้โอ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นปะ มาเถอะเอ้ย เฮ้ย มันจะไม่กล้าออกไปเลย อืม อะไรแบบนั้น <laughs> หลัง โอ้โห เพื่อนไม่ไหวหรอกจริงๆ เพราะว่าสี่หนึ่ง คือต้องเทพจริงๆอ่ะ เลยว่านะ
I don't give up.
โอ้โห
That's not how you win a race.
มา อ่ะให้ อืม อย่าเล่นโง่ละ ไม่เอาเกมไวละ เกมช้าก็ได้อะ กำบังให้เพื่อน อยู่ไหนอะ อืม เฮ้ย ไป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 โอ้ ไม่ตายด้วย อู้ ตกใจ โอ้โห จบเกม โอ้ เสียดายมาก เพื่อนแบกหลังหักจริงๆ แล้วแบกแพ้ด้วย ต้องขอโทษเพื่อนจริงๆ โอเคค่ะ โดนลดดาวไปเลย <laughs> เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย โอ้โห แล้วคือฆ่าใครไม่ได้เลย